ค่ำคืนนี่อยู่ห้วยวังนองนี่ร้านฮูขี้กูนี่นี่ครับโอ้แขกหลายขนาดครับ เป็นพันเลยเหรอครับ เป็นพันเลยครับอยู่ห้วยวังนองเลยครับนี่ ห้วยวังนอง นอง ค่ำคืนนี่อยู่นี่ละวันเด็กหรอกครับ ประมาณทุ่มกว่าๆนี่แหละครับ ห้วยวังนองพูนทางพุ่น มันเป็นน้ำนะครับ มามาทางโรงเรียนหนองกระโตกก็ได้ อยู่ทางในทางในห้อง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 แอร์ทางในครับ แขกหลายครับร้านฮูขี้กูนี่แหละ ครับอยู่ห้วยวังนองครับ เมืองอุบลราชธานีครับ เมืองอุบลราชธานีโอ้ยคนหลายคน เครื่องหมื่นบ่ยักครับเนี่ย ขาดหมื่นอยู่จักหน่อยนี่แหละครับโอ้ยหลาย มวนคักได้หน่อยก็มวนคักครับ โทน <laughs> บ่ธรรมดา ครับอยู่เมืองอุบลครับห้วยวังนองร้านฮูขี้กูนี่ เคยได้ยินบ่ครับเคยได้ยินบ่ แต่มาเคยได้ยินมาเลย ห้วยวังนอง สวัสดีครับ